สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกคนที่เขามารับชมครับ มาพอกันอีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่สองของมื้อนี้ครับ มาคลิปนี้ครับ คลิปนี้จะเป็น เลขทาง อีสานใต้นะครับ คือว่าสายเนี่ยจะเป็นสายไม้นะครับ ผมจะเปิดสายนี้เป็นสายไม้ถือว่าเพิ่นครั้งแรกที่เพิ่น ให้มานะครับ แล้วก็ แต่ว่าเพิ่นบ่ ให้เอาชื่อเอาหยังออกหรอกครับ ผมก็เลยตั้งว่า สายอีสานใต้นะครับ สายนี้นะครับ มางวดเนี่ย ทั้งสามตัวและสองตัวนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ ต้องบอกก่อนว่า เพิ่นให้มาเป็นแนวทางนะครับ เพิ่นให้มาเป็นแนวทางใน ในการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ทุกคนก็อยาก มีโชคมีลาภแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ผมบ่รู้ว่าพี่น้องได้เบิ่งข่าวบ่นะครับ เมื่อสัก สี่ห้า มื้อที่ผ่านมานะครับ ทุกคน มีความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ผมก็ได้เบิ่งมา ผมจะ สำหรับลางคนอาจจะอาจจะบ่เคยเห็นและอาจจะบ่เคยได้เบิ่งนะครับ ทาง มื้อนั้นผมเบิ่งข่าวอยู่ ผมเห็นอยู่ทางจังหวัด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช เพิ่นถูกหวยแม้กระทั่งกับจ่าเฉยนะครับ พี่น้องบางคน รู้ว่าว่าจ่าเฉยคืออหยังนะครับ จ่าเฉยเนี่ยคือ หุ่นตำรวจนะครับ ที่เขาตั้งไว้ตามสี่แยกตามข้างถนนนะครับ นั่นแหละครับ จ่าเฉยเขาเขาให้ชื่อเพิ่นว่าจ่าเฉยนะคือจ่าจ่าบ่เฮ็ดอิหยังอ่ะจ่าอยู่ซื่อๆนะครับจ่าตั้งไว้เฉยๆอ่ะ แล้วมีพี่น้องทางนั้นเพิ่นขอหวยกับจ่าเฉยนะครับ เพิ่นถูกหวยนะครับอ่า นั่นแหละ ความเชื่อของแต่ละคนเพิ่นถูกหวย ไปบนไปบนบานให้ลูกสอบตำรวจได้ก็สอบได้ว่าซั่นโอ้ผมว่าจ่าเฉยนี่ก็บ่ธรรมดาคือกันนะครับ ถ้าผู้ใดรู้จักจ่าเฉยก็รูป รูปตำรวจนะครับ ตั้งอยู่ตามสี่แยกตามหยังอะตั้งไว้เฉยๆนะครับนั่นแหละเขาจ่าเฉย ถูกหวยจักเขาได้งวดเพิ่นว่าแล้วก็ ในข่าวนะครับ ผมเห็นพี่น้องจะเห็นหรือเปล่านะผมเอามาเล่าให้ฟังซื่อๆผมเห็นแล้วผมก็โอ้ เป็นไปได้หมดเนาะผมว่านะ เพิ่นถูกหวยแล้วเพิ่นเอา หมูย่างครับเป็นตัวไปถวายไปถวายจ่าเฉยแล้วก็ฟ้อนรำรอบจ่าเฉยนะครับว้าผมว่าบ่ธรรมดาละจ่าเฉย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับแต่ชาจ่าเฉยยังให้เลขถูกว่าซั่น เอา เอามาเล่าสู่กันฟังครับ บางสิ่งบางอย่างอาจ อาจจะบ่คาดคิดมันก็เป็นไปได้นะครับ ผมว่าบางคนก็ ไปขอหวยตามต้นกล้วย ตามจอมปลวก ตามต้นไม้ต่างๆนะครับที่พอที่จะพึ่งพาได้นะครับ ความเชื่อของแต่ละคนก็ บ่ผิดบ่ถูกครับแล้วแต่ไผ แล้วแต่ไผจะเชื่อไผจะศรัทธานะครับเอา เอาเล่าสู่กันฟังซื่อๆหรอกครับ เอามาคลิปนี้ครับ ของ สายอีสานใต้นะครับนี่คือสายใหม่นะครับที่ยังไม่เคยปล่อย ปล่อยงวดแรกนะครับงวดนี้ ก็ถือว่า ข้อมูลเพิ่นมา แล้วก็น่าเชื่อถือก็เอามาปล่อยพี่ให้น้องได้ครับ ไปเบิ่งครับ ของเพิ่นสามตัวของเพิ่นที่จะไปที่ ศูนย์หกสองนะครับ ศูนย์หกสอง สองตัวจะเป็นหกสี่นะครับ สามตัวจะเป็นศูนย์หกสองกับ สามตัวเป็นหกสี่ครับ เอาให้พี่น้องเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวทาง แล้วก็ เขามารับชมแล้วก็ ใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชม เพราะว่า ตัวเลขทุกตัวที่ให้มา ก็ต้องบอกก่อนว่า ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือการคาดเดาและการคาดการณ์คาดว่ามันจะมาคาดว่ามันจะออก เพิ่นถึงให้มาแบ่งสีครับถูกบ่ถูกบ่ต้องว่ากันเพิ่นว่า อ้าว ก็เหมือนทุกคลิปแล้วครับถูกบ่ถูกบ่ต้องว่ากันเป็นข้อมูลเป็นแค่แนวทาง บางงวดมันก็จะถูกบางงวดมันก็บ่ถูกเพราะว่าแต่ละคนแต่ละสายบางทีมันก็หวยบ่คือกันจะให้ถูกทุกคนก็บ่แม่นว่าซั่นนะครับ เอา พี่น้องเบิ่งแล้วมักชอบนำบ่นะครับ ถ้ามักจะชอบก็เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตาม สำหรับผู้ใดบ่ทันกดติดตามมากดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมครับเสกนำโชคครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อมันจะไปแจ้งเตือนในโทรศัพท์ท่านเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับกดกระดิ่งไว้ครับ มันก็จะแจ้งเตือน สำหรับเรื่องที่ผมเล่าไว้หนึ่งหันนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปเปิดเบิ่งผมว่าน่าจะพอนะครับ จ่าเฉยที่ อยู่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่เขาไป บูชาบวงสรวงอีหยังกันนะครับ ที่ไปเขาให้หวยถูก ไปขอให้ลูกสอบตำรวจก็สอบติดว่าซั่น ผมก็เลยเบิ่งมาก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ เอาเป็น ความเชื่อของแต่ละคน เอาคลิปนี้ก็อย่าลืมครับหวยของเพิ่นนี่ก็ ถือว่าเป็นงวดแรกครับประเดิมงวดแรกของเพิ่นนะครับ สายอีสานใต้ เพิ่นบ่ให้เอาชื่อออกเพิ่นก็ตั้งเอาเองนี่แหละครับ ตั้งเอาเองว่าสายอีสานใต้นะครับ สายนี้เดี๋ยวก็จะไปเอาหวยของเพิ่นลงให้ทุกงวดนะครับ ก็บอกว่า เดี๋ยวผมจะเอาลงให้ทุกงวดนะครับ ถูกบ่ถูกบ่ว่ากันเพิ่นว่าข้อมูล มาแต่ละสายก็เฮาก็คอยไปเบิ่งกันว่าในงวดวันที่หนึ่งหวยออกแล้วของไผจะเข้าบ่เข้านะครับ ไปพิสูจน์กันตอนนั้น เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ